แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบใจเราก็ไม่ได้ who care เราก็ who cares เราก็ไม่ได้แคร์เท่าไหร่ สวัสดีจ้าทุกคนโอเคจ้ะอ่ะ เขาว่าพี่อะไรนะเขาว่าที่ชายแดนมีโดรนบินโดรนบินทุกวันค่ะ โดรนบินลาดตระเวน ค่ะโดรนบิน โดรนของทางฝั่งเขมรบินลาดตระเวน ส่วนของทางฝั่งเราเก็บไว้ใส่กล่องไว้ก่อน ขณะเดียวกันทหารยังไม่ได้กลับบ้านทหารยังอยู่ในที่ชายแดน ค่ะค่ะทหารยังอยู่ที่ชายแดน ทหารยังอยู่ที่ชายแดน ล่าสุดเลี้ยงฉลองปีใหม่กันที่ชายแดนนั่นแหละ นะคะ มีทหารเขาฝากมาไม่ต้องรักทหารให้เหมือนญาติแต่จงรักชาติให้มากกว่าที่ทหารรัก หรือให้เท่าๆกันกับที่ทหารรัก โอเคนะคะรักนะจุ๊บๆทุกคน เอ้า คิดว่าจะมีรอบสามไหมรอบสามมีแน่ค่ะมีเมื่อไหร่คะมีเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้ค่ะแต่มีแน่ๆทำไมล่ะก็มึงดูไอ้วุ้นเส้นกับไอ้ฮุนมาแน่นสิเฮ้อไอ้สองคนนั่นน่ะไอ้สองพ่อลูกนั่นน่ะ ไอ้สองพ่อลูกอุปโลกเป็นเจ้านั่นน่ะโอ้โหที่บ้านประเทศเขมรน่ะ มันยังไม่ยอมรับกติกาอะไรกันสักอย่างมันจะเอากติกูอย่างเดียวแล้วมันก็ยังบอกว่าไม่ยอมรับไอ้เรื่องเกี่ยวกับการปักปันดินแดนที่จะได้ด้วยกันก็เอ้าอีห่าไม่งั้นมึงจะรบกับกูหาพ่อมึงเหรอพอมึงรบแพ้กูมึงบอกว่าการมาปักปันดินแดนด้วยกำลังด้วยการใช้อาวุธนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ชอบธรรมเอาอีควาย มันเป็นสิ่งที่ชอบธรรมที่สุดค่ะการใช้ยุทโธปกรณ์การใช้อาวุธไม่งั้นจะซื้ออาวุธมาหาพระแสงขอหอกมึงเหรอคะกูยึดได้ตรงไหนประเทศไทยกู สองขาของทหารกูเหยียบอยู่ตรงไหนตรงนั้นก็แผ่นดินไทยค่ะถ้าเกิดของสองขาของทหารกูไปเหยียบอยู่บนหัวกระบาลอีวุ้นเส้นที่นั่นก็แผ่นดินใครค่ะอีควาย ไม่งั้นเขาจะรบกันหาพ่อมึงเหรอคะอีวุ้นเส้น โอ้ย ที่มึงเนี่ยตะลุยบุยตะลุยบุยใส่หัวกระบาลประชาชนกูตะลุยบุยตะลุยใส่หัวกระบาลควาย นะแล้วก็ควายบ้านกูก็ตุยไปแต่หลายคนแล้วนะตุยไปหลายศพแล้วจริงๆวัวกับควายในพื้นที่เนี่ยปรากฏว่าโดนตุยบุย แล้วก็ปรากฏว่าวัวเนี่ยไปเหยียบใส่กับระบุยแม่งก็ตะลึงบึ้งตะลึงบึ้งวัวก็ตุยอีกมึงเข้าใจไหมประชาชนตามตะเข็บชายแดนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันไงแม่มึงตะลงบ้องมาก่อนเลยแล้วพวกกูก็ตะลุยบุยกลับ เพราะฉะนั้นกูชนะ แล้วมึงเนี่ยเจตนามากในการที่จะรุกดินแดนเพราะว่ามึงเนี่ยสร้างหลักปักฐานแล้วก็เอาทหารของมึงเนี่ยขุดคุยขุดคุยขุดในกระแมงที่กุ่งเลย ขุดอะไรไว้ในกระรูหนูแม่งขุดไปขุดมานะเจาะหินเจาะอุโมงค์เจาะทุกสิ่งทุกอย่างเจาะหินเจาะอุโมงค์เจาะมาเป็นที่นำที่หลับขับที่นอนเอาส้วมชักโครกแม่งไปวางไว้ในอุโมงค์มึงอยู่กันตรงนั้นกี่ปีกี่ปีมึงเจตนาที่การจะลุกลานดินแดนกูควาย รอบที่3มามีแน่แต่ไม่รู้จะมีเมื่อไหร่ แต่ไม่ใช่ระยะเวลาอันใกล้นี้เพราะตอนนี้พวกมันเนี่ยเกณฑ์ทหารกันยังไม่ได้ ตอนนี้ทหารมันไปเป็นขอทานกันแล้วจริง ทหารบ้านมันเนี่ยกลับจากชายแดนขาขาดทั้งสองข้างยังไม่ตุยแต่ขาขาดสองข้างไปนั่งเป็นขอทานอยู่ที่ประเทศอยู่ที่ไปนั่งเป็นขอทาน จริงสงสารทหารบ้านมันมากเลยทหารรบแพ้เนี่ยไม่มีเกียรติยศและศักดิ์ศรีสีเล่อะไรสักอย่างหนึ่งจริงๆ ไอ้วุ้นเส้นนะมันแทบจะเอาไปตัดคอเลยไอ้ทหารรบแพ้อะจริงๆและขนาดเนี่ยทหารที่รบแพ้และก็เน่าอยู่ตรงชายแดนมันไม่ขนศพกลับเลยทหารบกนับได้500ทหารอากาศนับ ได้อีกไม่รู้กี่พันทหารเรือเนี่ยยังไม่ได้นับว่าศพทหารขแมรมีเท่าไหร่ สงครามยังไม่จบนับศพทหารไปใหญ่ ตอนนี้เขานับได้แล้ว ทหารบกล่อไปทหารบกล่อทหารขแมรไปประมาณ 5,500 ศพ ยังไม่นับ ทหารอากาศเอาไข่ตะลังบ้างตะลังบ้างลงไปแล้วเละเป็นโจ๊กนั่นน่ะอันนั้นอีกกี่พันศพและยังไม่นับที่นาวิกโยธินของทหารเรือไปตะลิงบิงตะลิงบิงตะลิงบิงตรงนั้นอีกกี่ศพยังไม่นับรวมจ้า ผมอยากรู้ว่าจุดจบมันจะเป็นอย่างไรไอ้วันเนี่ย จุดจบมันจะเป็นยังไงล่ะก็จุดจบมันก็จะเป็นแบบลักษณะที่ว่า กำลังของผู้รุกรานฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องสิ้นสภาพ โดยที่ไม่สามารถจะไปรุกรานใครได้อีกไงคุณรู้จักคำว่าสิ้นสภาพไหม ฉันใดก็ฉันนั้นเขมรมันก็คิดเหมือนกันเขมรมันก็คิดเหมือนกันนายพลเขมรก็คิดเหมือนกันไอ้วุ้นมันก็คิดเหมือนกันคิดว่ามันจะล่อประเทศไทยให้สิ้นสภาพความมั่นคงให้สิ้นสภาพในการที่จะใช้กำลังปกป้องประเทศตัวเองสิ้นสภาพในการที่จะใช้กำลังไปตะลั่งบ้างใส่มันแต่ขณะเดียวกันมันก็ตะลั่งบ้างใส่เราแล้วมันอาศัยว่านะทำตัวเป็นขอทานทำตัวเป็นนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเงินจากประเทศนั้นประเทศนี้จากออตโตวาออตโตแวกแล้วไอ้ออตโตวาก็มีสมาคมไปหาพ่อหาแม่มันทำไมก็ไม่รู้ไอ้ออตโตวาเนี่ยที่มีประเทศญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพเนี่ยออตโตวาเนี่ย อาศัยให้เขมรเนี่ยไปนั่งขอทานเอาเงิน มาเก็บตะลุยบุยแต่ปรากฏไม่เคยเก็บไม่เคยเก็บ ทหารไทยถึงต้องไปเหยียบกับระบุยอยู่ตลอดเวลาเพราะมันไม่เคยเก็บเอาเงินมาแต่ไม่เคยเก็บและปรากฏว่าไอ้สมาคมออตโตวาก็ไม่เคยทำหาอะไรได้เสือกระดาษ รู้จักมาริกาแรปไทยน้อยไปค่ะแม่ โอ้ตอนนี้คนดูเยอะค่ะแม่เข้ามาเป็นครึ่ง
ไม่ใช่แม่นะ
จะมีรอบ3อีกไหมครับรอบ3มีแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าใกล้หรือไกล อาจจะมีอีกประมาณสัก10 ปีจนกว่าพวกมันจะพร้อม
เปิดไง
เพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันจะถูกปลูกฝังกันมาให้เกลียดเสียม
ราคาเปิดไงอ่ะ
มันไม่สนใจน้ำข้าวแดงแกงร้อนราดหัวฮะก็แกะเนี่ยมานี่ เปิดเลย
เปิดไม่เป็น
เปิดฝาข้างบนน่ะ หยิบข้างบนมานี่มานี่ มานี่แน่เว้ย <laughs> มันไม่ได้กินสักทีเนี่ยเปิดไปเนี่ย นี่เปิดอย่างนี้ไงมันอยู่ตรงนี้เนี่ย ขแมเข้ามาดูเยอะๆจะได้ฉลาด ฉันจะบอกให้นะชาวขแมไหนๆเธอก็เรียนภาษาไทยจนกระทั่งรู้เรื่องภาษาไทยอีกนิดนึงอีกครึ่งคนมึงจะเป็นคนไทยอยู่แล้ว นี่กูยังไม่นับนะว่ามึงมาเป็นแรงงานถนนพระรามสองกูเนี่ยแม่งถล่มอยู่นั่นน่ะจนป่านนี้ถนนพระรามสองบ้านกู ยังสร้างไม่เสร็จเลย สะพานพระรามสองบ้านกูยังสร้างไม่เสร็จเลยแรงงานมึงอะแหละยังสร้างไม่เสร็จเลยจนป่านเนี้ย เมื่อประเทศไทยทำให้มึงได้ขนาดนี้แล้วที่เหลือมึงไปต่อยอดเอาเองบ้านมึงเนี่ยถ้าเกิดมีตระกูลฮุนยังอยู่ครอบครองประเทศชาติทำตัวเป็นสมเด็จเป็นเจ้าปกครองประเทศอยู่อย่างนี้ทั้งที่มันเป็นไพร่มึงไม่มีทางหรอกที่มึงจะศรีวิไลได้และมึงจะศรีวิไลแข่งกับประเทศไทยไม่ได้หรอกประเทศกูมีจอมทัพประเทศกูมีอารยะประเทศกูมีวัฒนธรรมและประเทศกูมีประชาชนที่สามัคคีเหนียวแน่นกัน เมื่อไรก็ตามแต่ถ้าพวกมึงลุกลานกูไม่ว่าจะประเทศไหนพวกกูสามัคคีกันทันใด อีแก้วอีคำอีกระหล่ำอีปรีอีนั่นอีนี่สามัคคีกับกูทันทีแต่เมื่อไรก็ตามแต่บ้านกูสงบกูนัดตบกันที่หน้าเซเว่นโอเคพวกกูเป็นอย่างนี้มึงเข้าใจไหมฮะอีแคแม่ ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราช จะไม่ให้ใครข่มขี มึงเข้าใจไหมมึงเข้าใจไหมมึงเข้าใจไหมอีกแม่ วันนี้เสียมได้ปฏิบัติการให้มึงถึงขั้นนี้แล้วเหลืออีกนิดนึงมึงต้องไปเด็ดวุ้นเส้นเอาเองมึงต้องตบท้ายตบตีน ไปเนี่ยคอเอาเรียกร้องหาชีวิตทหารที่หายไปเป็น 20,000 ศพอยู่ที่ไหนไปหาอีพ่ออีแม่มึงกลับบ้านซะ นะลูกหลานทหารมึงเนี่ยไปรบอยู่เขาพนมดงรักอ่ะจนป่านนี้เนี่ยอีวุ้นเส้นยังไม่เอาศพกลับบ้านอ่ะนู่นเป็นปุ๋ยเฝ้าหลุมเห็ดอยู่ที่ภูเขาพนมดงรักตลอดชายแดนศรีสะเกษอุบลบุรีรัมย์ สระแก้วจันทบุรีตราดมึงไปดูเลยศพลูกมึงผัวมึงอยู่ตรงนั้นแหละ สวัสดีทุกคนเพราะฉะนั้นประเทศไทยทำให้มึงขนาดนี้แล้วมึงไปต่อยอดเอาเอง มึงจงไปต่อยอดเอาเองทำอย่างไรก็ได้ให้เป็นโมเดลเดียวกันกับประเทศศรีลังกามึงเห็นไหมศรีลังกาเละตุ้มเป๊ะเลยศรีลังกามึงไปดูดิ ประเทศอะไรนะศรีลังกาหรือประเทศอะไรนะนั่นแหละ ราชปักษาชิบหายไตห้าเลยอ่ะ ตระกูลโกงบ้านโกงเมืองอ่ะเอาโคตรเง่าสักราชมานั่งปกครองบ้านเมืองกันหมดทุกเง่าทุกสักราชอ่ะประเทศเนปาลขอโทษทีประเทศเนปาลเนปาลจ้ะ เนปาลเนปาลโมเดลเนปาลอ่ะ ไปเลยเนปาล มึงไปเลยรัฐมนตรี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 อะไรต่างๆปรากฏว่าแม่งหนีลงน้ำแล้วนี่ก็ไล่หนีลงน้ำยังไล่ หนีลงน้ำยังไล่เอาไม้หน้าสามไล่ฟาดอีกอะมึง รัฐมนตรีกระทรวงการคลังของเนปาลอ่ะ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ
สวัสดี
เราหยุดแล้ว คุณเนี่ยยังไม่หยุดเอาโดรนมานั่งบินว่อนแล้วก็ไปเตรียมรบแล้วก็ไปซ่อมสะพานซ่อมเสร็จปรากฏว่ามึงเนี่ยก็เตรียมเอายุทโธปกรณ์นู่นนี่นั่นเข้าแล้วเอาเงินของสแกมเมอร์ นะไปนั่งซื้อนู่นนี่นั่นเข้าไปยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆซื้ออายุธวิสัยไกลมึงกะจะตะลึงบึ้งมาที่วัดพระแก้วกูเหรอฮะ มึงกะจะตะลึงบึ้งมาเลยเหรอฮะปะโท
โอ๊ย
นี่ทหารพวกกูเนี่ยนะ เป็นทหารพวกกูเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษหรอกนะ ทหารพวกกูเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษหรอกนะแต่เมื่อไหร่ที่จะต้องเหี้ยมก็เหี้ยม เหี้ยมมาก บอกเลยมึงไปดูเลยหน้าผู้บัญชาการกองทัพกูนะแต่ละคนโอ้โห ปกติก็เป็นสุภาพบุรุษนะสุภาพบุรุษจุฑาเทพต่อเมื่อไหร่ได้เหี้ยมได้โหดนะมึงเอ้ย มึงบอกได้เลยทหารบ้านกูนะ
ไปดูพี่ก่อนนะไป
โหด หน้าตาดีๆหน้าตาหล่อๆนะกูบอกเลยเชือดนิ่มๆเลย
ก็ซีล่าต้องเป็นแบบนี้
สวัสดีค่ะคุณลูกสวัสดีค่ะคุณแม่คนสวยสุดยอดครับคุณแม่ชอบมากครับขอบคุณที่ชอบนะคะไม่ชอบก็ไม่ได้เป็นไรสวัสดีทุกคนค่ะ
ยักษ์อะไรนะเขียวไม่ใช่
อะไรนะเธอ พวกเธ
เดี๋ยวฮะเขียว
อไปเล่นกันข้างบนนั่นนะปะ
ของพี่ซื้อของ
เธอ ตอนนี้เราอยู่ปีกนี้แล้วก็เดี๋ยวแล้วปีกนี้มันสะเทือนไปถึงปีกนู้นแล้วเดี๋ยวลุงนัท เดินขึ้นมานะ เดี๋ยวลุงนัทเดือดนะจะบอกให้อย่าเสียงดังไม่ใช่กระโดดตะลุงดุงตะลุงดุงไม่ได้อย่ากระโดด พูดยังไม่ทันขาดคำเลย มาทำหน้าอย่างนั้นจะใกล้ๆสิมาใกล้ๆสิ มาใกล้ๆอีกทีสิ
อะไรอ่ะ
กระโดดบนเตียงได้แต่ห้ามกระโดดตะลึงตึ้งลงบนพื้นห้ามกระโดดกระโดดบนเตียงนู่นห้ามกระโดดลงพื้น มันจะเสียงดังมันสะเทือน
นี่แล้วกัน
มันสะเทือน สวัสดีถ้าไม่ร่วมใจกันนะคะต่อไป อาจจะไม่มีแผ่นดินอยู่โอ้ยอีเจ๊
ไม่ใช่ มีคนเตะ
ถ้าประเทศไทยมีคนชั่ว มึงก็ไม่ต้องไปร่วมมือกับคนชั่วก็ได้ค่ะอีเจ๊
ไม่
การสามัคคีเนี่ย สามัคคีกับคนที่มันใช้ได้สามัคคีกับคนดีสามัคคีกับกฎหมายบ้านเมืองสามัคคี
ไม่ดู
ที่จะรักบ้านรักเมืองแต่ถ้าเกิดเรามีคนชั่วมึงไม่ต้องไปสามัคคีกับคนชั่วก็ได้มึงเข้าใจไหมอีเจ๊เราต้องแยกแยะให้เป็นมึงไม่ใช่ว่าโอ๊ยช่วงนี้เราต้องสามัคคีกันค่ะแม้กระทั่งคนชั่วขายชาติก็ต้องไปนั่งสามัคคีกับมันมึงจะไปร่วมขายชาติกับมันหรือไงล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย มึงต้องรู้จักแยกแยะอีเจ๊ เจ๊เขาหมายถึงเขมรครับดร.อ๋อเหรอโอเค thank you very much ที่อุตส่าห์ชี้แจงโอเคขอบใจโอเคขอบคุณค่ะ <laughs> โอเคปากกูก็ไวไปนิดนึง เราต้องทำยังไงกับไอ้วุ้นเส้นนั่งดูมันเฉยๆและปล่อยให้มันตุยไปตามชะแลแก่ชราของมันค่ะ
หลบดิ
ไม่สามารถทำอะไรได้ค่ะ
เตะหัว
ต่อให้ตะลั่งบ้างตะลั่งบ้างแล้วบังเอิญไข่ไดโนเสาร์ไปหล่นบนหัวกระบาลมัน มันก็จะกลายเป็นความผิดเพราะว่า <clears throat> มันตั้งตนเป็นสมเด็จ แปลว่า มันเนี่ย สำเร็จราชการแทนเจ้าประเทศเขมรเพราะฉะนั้นเนี่ยไปตะลั่งบ้างบนหัวกระบาลมันไม่ได้มันตุยไม่ได้อยู่คนเดียวคนอื่นตุยได้หมด อีบุรณีตุยได้ อีฮุนเนี่ยตุยได้แต่อีฮุนมาเน็ตกับอีวุ้นเส้นอีเน็ตกับอีวุ้นเส้น <coughs> อีสองตัวพ่อลูกเนี่ยตุยไม่ได้ถ้าตุยปุ๊บเราจะขึ้นศาลโลกทันทีเข้าใจยัง มันก็จะฟ้องเราเพราะว่าผิดกฎบัตรสหประชาชาติ มันตั้งตนเป็นสมเด็จแล้วก็เอาเจ้าของประเทศเขมรเนี่ยไปอยู่ประเทศจีนฝากเขาไว้จากนั้นมันก็ตั้งตนเป็น ผู้สืบเขาเรียกว่าอะไรนะผู้รักษาราชการแทนเจ้าอ่ะแล้วก็ตั้งตัวเองเป็นทุกตำแหน่งที่มันจะมีอำนาจ มันจะตุยเป็นปุ๋ยตุยเย่ไปตามกาลเวลาของมันเองโอเคนะ และตราบใดที่เขาไม่ลุกลานเราเราก็ไม่สามารถไปจัดการอะไรเขาได้แต่ตราบใดที่เขาลุกลานเราเราก็ต้องตะลั่งบ้างตะลั่งบ้างอันนี้ก็สั่งสอนพอสังเขปสั่งสอนมากกว่านี้ก็คงจะต้องบุกไปนู่นแหละ เลยจากภูเขาพนมดงรักก็คงจะต้องไป นะนู่นไข่ไดโนเสาร์กริฟฟินก็ต้องฟิววิวติ้ววิวหลบอยู่บนก้อนเมฆแล้วก็ตะลังบ้างตะลังบ้างตะลิงบิงตะลิงบิงลงบนหัวกระบาลอีวุ้นเส้นแล้วก็ลงบนหัวกระบาลอีบุญลานี่แล้วก็อีมาลีไม่รอดและนอกจากนั้นแล้วก็ต้องลงตรงจุดทำเนียบของมันนั่นแหละ แต่มันทำอย่างนั้นไม่ได้เข้าใจไหมมันเป็นผิดกฎบัตรสหประชาชาติเดี๋ยวเราจะไม่สหา